สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนใบขับขี่ไทยเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นค่ะ จากประสบการณ์ที่ได้ลองสอบเปลี่ยนใบขับขี่นะคะ ก็รวบรวมคำถามเอาไว้หลายข้อเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกคนที่กำลังคิดหรือว่าวางแผนจะเปลี่ยนใบขับขี่ไทยเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งในแต่ละคลิปนะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนฟังสบายๆ แล้วก็จะได้เลือกหัวข้อที่ตัวเองสนใจได้ไม่เสียเวลาในการหานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะว่าระยะเวลาในการสอบเนี่ยนานหรือเปล่า ใช้ระยะเวลาทั้งวันเลยไหมนะคะ ระยะเวลาในการสอบเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงเช้านะคะก็จะเริ่มจากการตรวจสายตา แล้วก็ตรวจตาบอดสี หลังจากนั้นนะคะก็จะทำการสอบข้อเขียนค่ะ ก็จะเริ่มสอบตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบโมงค่ะ ใช้ระยะเวลาในการสอบ สามสิบ นาทีนะคะ ประกาศผลตอนประมาณ สิบเอ็ด โมง ถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านนะคะ ช่วงบ่ายก็จะสอบปฏิบัติขับรถในสนามจริงต่อเลยนะคะ ระยะเวลาในการสอบนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้คิวสอบที่เท่าไหร่ ถ้าเราสอบผ่านทั้งสอง part เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะลงมาทำบัตรใบขับขี่ด้านล่างนะคะ จะใช้ระยะเวลาตั้งแต่ช่วงประมาณ แปดโมงครึ่งถึงประมาณ สี่โมงเย็นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็น่าจะต้องลางานทั้งวันเลยนะคะ เพื่อที่จะสอบใบขับขี่ค่ะ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ประสบการณ์นี้เกิดขึ้นที่โอกินาวานะคะ ซึ่งแต่ละที่อาจจะใช้เวลาแตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ สามารถที่จะอ้างอิงได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะจบแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคำถามหน้าในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ